เทรดบ่อยเกิน เพราะเขาโดนปลูกฝังมาว่าเฮ้ยมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า ไปติดกับดักของการที่บอกว่ากราฟแบบไหนก็เทรดได้จริงๆไม่ใช่นะครับ การเทรดที่ดีควรจะใช้เวลาน้อย แล้วก็มาเทรดตอนกราฟที่มี volume แล้วก็ตรงเทคนิคหรือ skill ที่เรา อะไรนะครับของคุณคือเทรดบ่อยเกินนะครับ ไม่รู้จังหวะเข้าออเดอร์แล้วเลยทำให้เราเราเสียไม่รู้จังหวะที่ดีนะครับ จริงๆผมว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวมันเป็นกันเยอะมากนะครับ เรื่องนี้ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างหลายๆคนนะครับที่เขาเทรดบ่อยเกิน เพราะเขาโดนปลูกฝังมาว่าเฮ้ยมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า แล้วก็มันทำให้แบบเราเองเนี่ยไปติดกับดักของการที่บอกว่ากราฟแบบไหนก็เทรดได้จริงๆไม่ใช่นะครับ การเทรดที่ดีควรจะใช้เวลาน้อย แล้วก็มาเทรดตอนกราฟที่มี volume แล้วก็ตรงเทคนิคหรือ skill ที่เรา เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มต้นให้ถูกก่อน อย่างตัวผมเองยกตัวอย่างเคสผม ผมจะไม่เทรดทั้งวันนะครับ ไม่ต้องมาดูกราฟทั้งวันนะ อย่าง STS ผมทำแจ้งเตือนขึ้นมาช่วยเนี่ยยิ่งทำให้เขาแบบไม่ต้องมาเทรดทั้งวัน ถ้าเมื่อไหร่แจ้งเตือนมาแสดงว่าตอนนั้นกราฟมี volume กราฟมีแบบการเคลื่อนไหวเราค่อยเปิดมาดูให้หน้ากราฟเฮ้ยเข้า pattern หรือเข้ากับสิ่งที่เราเทคนิคหรือ skill ที่เราเทรดเนี่ยเราค่อยเทรดแบบนี้มันลดเวลาน้อยนะครับ ปิดกำไรได้รวดเร็วมาก ไม่ต้องไปรอนาน ไม่ต้องไปอึดอัด เทรดบ่อยๆ ผมว่าอึดอัดตายเลยนะครับ เครียดด้วยนะครับ กราฟเข้าออเดอร์ปุ๊บกราฟไม่วิ่งกราฟอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยอึดอัดตายนะฮะ ถ้าเราชอบแบบนั้น ถ้าเราเลือกความอึดอัดและอยู่กับกราฟแล้วอึดอัดเราก็ทำแบบนั้น แต่ตัวผมเองกับ STS เนี่ยผมปลูกฝังมาว่าเฮ้ยเราเนี่ยไม่ควรจะเทรดอย่างนั้น เพราะว่ามันอึดอัด ผมเอาความสบายตัวเองเป็นหลัก เอาความสบายใจเป็นหลักในการเทรด ลองเอาวิธีคิดนี้ไปดูนะครับ ถ้าเรายังเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารู้ตัวเองว่าเทรดบ่อยเกินนะครับ เพราะอะไรเราอาจจะว่างหรืออยากหรือติดนะครับ วันนี้ผมจะปลูกฝังไว้ว่า อย่าไปเทรด ในขณะที่ แท่งเทียนยังไม่บอก เพราะฉะนั้นแล้ว STS เราปลูกฝังทุกคนนะครับ เรื่องแท่งเทียนมากนะครับ แท่งเทียนบอกแบบไหนเทรดแบบนั้น เพราะเรา control ไม่ได้ เราแค่ทำตาม แล้วเราจะไม่เรียนรู้เพื่อเอาชนะ เราจะอยู่กับแท่งเทียนเหมือนเพื่อนสนิทกันเลยครับ นี่ต่างหาก ราคา ถ้ารู้เรื่องราคายิ่งง่ายครับ เราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้กราฟเลือกจริงเลือกไม่จริง แล้วต่อมานะเรารู้เรื่องเวลาโหจังหวะกดเราแม่งโคตรคมโคตรแม่น แบบนี้ต่างหากที่เราปลูกฝังกันมาแล้วใช้เวลาน้อยในการเทรด เราตั้งโจทย์ให้ถูกแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะครับ ลองดูนะครับอย่าเทรดบ่อยนะ เทรดบ่อยคือเป็นทาสกราฟนะฮะ แต่เราไม่ได้เป็นทาสเราเป็นเพื่อนเขานะ เราลองวิธีคิดไปดูนะครับ